สวัสดีครับผมจะมารีวิวที่ผมเดินวันนี้นะครับห้ารอบก็คือรอบละสี่ร้อยเมตร เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับอ่าระยะห้ารอบของผมเนี่ยถ้าเป็นการมินเนี่ย หนึ่งจุดเก้าหก ระยะห้ารอบของผมเดินลู่ในรอบละสี่ร้อยเมตรนะครับเท่ากับสองกิโลนะครับหรือว่า สองพัน เมตรนะครับ ผมเดินอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์ไปดูกันนะครับอ่าร่างกายอาจจะไม่พร้อมสักเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับเนี่ยก็คือเพิ่งเดินได้สองโลวันนี้แหละครับที่ติดต่อเนื่องกันนะครับก็โอเค pace เฉลี่ยแปด ห้าจุดศูนย์แปด ห้าจุดศูนย์เจ็ด pace ดีที่สุดก็สวิงประมาณ สามจุดสามศูนย์ นะครับข้อความเร็วตึ๊ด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 อยากให้ดูตรงนี้นะครับผมล่างสุดนะครับผมเม็ด เม็ดศูนย์แปดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าโลแรกนะครับผมเปิดไปที่ ห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ที่ผมดูเนี่ย ห้าจุดศูนย์เจ็ด ก็ประมาณ สี่ร้อยสิบ เมตรแล้วนะครับกว่าจะถึงถ้า ไม่ถึง สี่ร้อย เมตรนี่น่าจะประมาณสัก pace สี่นะครับผม pace สี่ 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 ห้า สี่ ห้า ศูนย์โซนนั้นนะครับผมแต่ว่าผ่านไป สี่ร้อยสิบ เมตร สี่ร้อยสิบห้า เมตรประมาณนั้นนะครับแล้วถึงมันจะครบหนึ่งโลอ่าครบหนึ่งโลนะครับผมเพราะมันวนสองรอบครึ่งนะครับก็สรุปโลสุดท้ายผมเดินอยู่ สี่ ห้า ห้า เจ็ด ระหว่างนี้นะครับมันระหว่างกิโลหนึ่งถึงกิโลที่สองเนี่ยมันก็มีเป็นห้าปลายๆโผล่ขึ้นมาผมเพิ่งตบเพจนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอีกประมาณสักสี่วินะครับสี่วิก็ค่อนข้างเยอะสี่วิก็ไปเป็นห้าเมตรสิบเมตรได้เลยนะครับผมโอเคครับนี่คือความเร็วนะครับผมก็ pace สาม สามศูนย์ pace ห้าศูนย์แปดนะครับต่ำสุดก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคหัวใจแดงเตือกเลยนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับผมสู้ๆครับนี่คือการเดินของผมนะครับผมวันนี้ นะครับ สองพัน เมตรใช้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ห้าจุดศูนย์แปด นะครับประมาณสิบ นาทีกับสี่วิอ่าผมอยากให้ได้ประมาณสักเก้านาทีไปเข้านาทีจุดห้าสิบเก้าวิแต่วันนี้ทำไม่ได้แต่เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะ มาทำสักสามโลนะครับประมาณสักเปลี่ยนห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์แต่ก็โอเคติดด้วยต้องรีบไปจัดตารางให้กับนักเรียนอีกนะครับผมก็เลยต้องต้องรีบเร่งนะครับแวบมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเดี๋ยวรีบไปจัดตารางฝึกให้นักเรียนทุกๆวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับเขียนมาประมาณสัก เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเรียนวิ่งออนไลน์หรือเดินเร็วก็สามารถทักหาผมได้นะครับผมยินดีนะครับผมก็ลูกศิษย์ผมมีทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณลูกศิษย์ที่รับฟังด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ